สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของ New Make Creator นะครับ วันนี้ผมจะเดินทางไปที่เชียงใหม่ นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นก็จะเตรียมตัวเดินทางแล้วก็การแวะหลายที่ ซึ่งก่อนอื่นผมจะแวะลงที่สถานีลำปางเพื่อจะไปหาพ่อนะครับ EP นี้เป็น EP ที่เกี่ยวกับการขนแมวขึ้นรถไฟนะใครหลายๆ คนอาจจะมีปัญหาว่าอยากจะเอาน้องแมวเนี่ยเอาขึ้นรถไฟไปด้วยแบบเดินทางข้ามจังหวัดนะฮะผมจะแชร์ประสบการณ์แล้วกัน แต่ว่าอันนี้คือไม่เคยเอาไปมาก่อนเลยนะ อันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันเลยนะครับผม โอเค เราไปดูอุปกรณ์กันดีกว่าครับว่าเราเตรียมอะไรไปบ้างครับอ่ะแมวนะครับผม
มองไม่เห็นน้องนอน
กระเป๋ากล้องอุปกรณ์เสื้อผ้านะครับมี
นี่เป็นกระเป๋าลาก
โอเคครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์นะครับ ไปเตรียมตัวเดินทางกันเลยนะครับผม
โอเค
ถึงสถานีดอนเมืองแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังไปซื้อตั๋วอยู่ มาดูกันว่าจะเอาน้องแมวขึ้นไปได้ไหม ต้องเสียอะไรบ้าง คนก็เยอะอยู่นะคะ
รถไฟนั่งอ่ะ
ได้ไหม
ได้
รถไฟนั่งเหรอ
ได้
เอาแมวไปได้ใช่ปะ
ใช่ เพราะรถไฟขานอนเขาไม่เอาแมวขึ้นนะเขาว่างั้น
อ๋อ สรุปว่ารถไฟนั่ง
ตูดเมื่อยแน่เลย
เท่าไหร่ทั้งหมดเท่าไหร่
504 บาท
รวมแมวด้วยนะ
ต้องรอระหว่างอันนั้นด้วยหรือเปล่าไม่รู้เขาเรียกว่าเช็คระหว่าง
เออ น่าจะใช่
ระหว่างขึ้นอ่ะ
ตอนนี้เขามาตรวจแล้วเหรอ
อืม
อ๋อ โอเค โอเค เออ ถึงไหนแล้ว
ถึงลำปางแล้วครับผม ตอนนี้ก็เรามาถึงที่สถานีรถไฟลำปางกันเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะหา รถต่อไปที่ลำพูน แต่ว่าเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะหาอะไรกินก่อนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีหนึ่งโอเคเนาะ
เงี้ยวเงี้ยว
ทำหน้า
เห็นไหมนะใครเห็น
เห็นนิดเดียว เห็นนิดนึงนี่ <laughs> ดูหน้า
จับไป
นั่งรถอะไร
นั่งรถมันคล้ายๆรถตุ๊กๆอะครับ แล้วก็ต้องนั่งอันเนี้ยเพื่อไปต่อรถอีกทีหนึ่งนะครับ
ดูดูคิดออก วุ่นวาย เยี่ยวบนรถไฟด้วย ดีนะไม่มีกลิ่นเหม็นนะ เอ๋ดูหน้าหน่อย มาทำน้อย เด็กชายกิมจิขึ้นรถไฟ อันนี้ถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ เดี๋ยวเธอทำหน้าดีๆ เพิ่งตื่นจะสรุปเรื่องว่าเอาแมวขึ้นรถไฟนะก็คือตอนไปซื้อตั๋วจะได้ตั๋วแค่ของคนใช่ไหมเธอพูดดิเธอเป็นคนไปซื้อตั๋วเขาไม่รู้
ตอนไปซื้อตั๋วนะครับก็เขาจะถามรายละเอียดว่า จะนั่งรถคลาสไหนแล้วก็ เขาเรียกว่า แมว <laughs> จะนั่งรถคลาสไหนแล้วจะนั่งกี่คนก็บอกว่ามีแมวด้วยซึ่งตอนแรกผมจะนั่งรถไฟขานอนแล้วก็ เป็นพัดลมชั้น2แต่ว่าชั้น2นี่เป็นพัดลมขานอนนะไม่มีวันนั้น ก็เลยต้องนั่งเป็นรถชั้น3ขานั่งแม่งปวดตูดชิบหายเลย คือแบบมันปกติผมไม่เคยนั่งขานั่งเลยเพราะมันรู้ว่ามันเมื่อยมากๆพอได้นั่งขานั่งโหไม่ไหวเลย มานั่ง
แล้วอันนั้นอีกเนาะมีคนมานั่งที่นั่งของเราด้วย
ใช่คือไม่รู้ว่าระเบียบรถไฟคือเขาไม่เคร่งหรือว่าอะไรกันคือประจำบัตรประจำตั๋วมันก็จะมีที่นั่งแล้วก็มีประจำที่ที่ของมันอยู่อะแล้วก็พอเราไปถึงอะเราก็อ่ะมาผิดที่ใช่ไหมก็เดินเดินเลยไปเลยก็ไปนั่งอีกที่หนึ่งก็นั่งอยู่อ่ะ นะครับอันนี้คันที่เท่าไหร่ในบัตรของผมมันเขียนว่าคันที่3แล้วพอป้าก็บอกว่าอันนี้คันที่2อ้าวทำไมคันที่2วะเราก็นับอยู่นะ เพราะว่าทีนี้ก็เลยเดินไปถามอันนี้ที่คุณเหรอครับผมขอดูบัตรหน่อยได้ไหมเขาก็บอกอ๋อพอดีมีคนนั่งที่ผมครับผมก็เลยไม่นั่งที่นี่ What ผมก็เลยว่าอะไรวะ ไม่รู้ว่าผมก็เลยเก็บกระเป๋าย้ายจากที่คันที่2มาแล้วก็มานั่งที่จะนั่งมานั่งที่ผมเขาบอกว่าผมขอนั่งที่ตรงนี้ได้ไหมครับเพราะว่าผมซื้อบัตรตรงนี้มาแล้วเขาก็หันไปมองหน้ากันแล้วก็แบบ เหมือนแบบว่ามึนทำตัวมึนๆอ่ะ เย็ดแม่รถส้นตีนโอ้ยแบบ ทำตัวมึนอยู่เลยทีนี้ผมว่าพอดีว่าผมมา2คนนะครับผมจะนั่งที่2ที่นี้ นี่เขาก็เลยเขาก็เลยขยับที่หนึ่งให้ผมซื้อ2ที่ติดใช่ไหมแล้วเขาจะขยับที่เดียวให้ผมบอกว่านั่งสองที่ตรงข้ามกันนี้ได้ไหมคือผมซื้อที่2ที่นี้ครับผมก็ย้ำไปให้เขาก็เลยพอดีว่าแฟนผมมาพอดีแล้วทีนี้เขาก็เห็นมากับแฟนมันก็เลยลุกออกให้ ยังทำตัวมึนๆอยู่ก็ไม่รู้ว่าตั๋วมันแม่งโคตรจะถูกเลยประมาณ250อะตีเป็นราคาเนี้ยแล้วไม่มีปัญญาจ่ายด้วยคือเพื่ออะไรวะมันก็นั่งมาตั้งไกลอะผมรู้สึกว่านั่งจะไปนั่งไกลกว่าผมอีกนะ
นั่งมาตั้งแต่น่าจะเป็นหัวลำโพงอะ
เรานั่งจากดอนเมืองก็นั่งไปไกลกว่าเราด้วยน่าจะไปถึงเชียงใหม่นู่นแหละเพราะว่าผมลงที่ลำปางส่วนเรื่องแมวนะครับก็
<laughs> ก็จะดึงเรื่องแมว
<laughs> นี่พอเกี่ยวกับเรื่องแมวก็เรา ตอนแรกมันไม่มีที่แล้วก็ควรจะนั่งสี่กันสี่ที่ติดเลย ก็เลยกะว่าจะเอาแมววางไว้ตรงพื้นแล้วรถไฟมันเคลื่อนมันจะสั่นตึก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 เนี่ย แล้วทีนี้
แมวมันตกใจ
มัน ขนาดตัวเราเองแค่เหยียบบนพื้นรู้สึกว่ามันสั่นมันรำคาญมันเสียงดังเลยผมก็เลยว่าโอ้โหถ้าเป็นแมวอยู่ตรงนี้มันจะเป็นยังไงวะเนี่ยผมก็เลยเอามัน มาวางไว้บนตักดีกว่าเงี้ยก็จะหนักหน่อยนิดนึงอ่ะแต่ว่ามันก็ว่ามันน่าจะโอเคกว่าแมวคงจะรู้สึกโอเคกว่า
ส่วนค่าที่เสียตังค์แมวคือมาเสียบนรถไฟเขาจะมีคนมาตรวจรถไฟอ่ะเจ้าหน้าที่รถไฟอ่ะเราก็ต้องบอกเขาว่าเราเอาแมวมาด้วยก็จะเสีย100 บาทเราเสีย100ใช่ไหม
อืม
แล้วเขาจะไปเอาบัตร ค่าสัมภาระมาให้เรา เพิ่ม
ก็คือการทำแบบว่าถูกวิธีอะครับคือการเขาเรียกว่าทำตามกฎอะไรเงี้ยแหละ
หรือว่าถ้าเกิดรถไฟขานอนมันไม่มีเขาคิดไว้แล้วว่าถ้าสมมติมันไม่มีเลยใช่ป่ะมีแต่รถนั่งกับพัดลมจะซื้อที่เดียวสี่ที่ไปเลย <laughs> อย่างน้อยก็ต้องเหยียดขาได้อะไม่ไหวอะ
อืม
คือแบบต้องงอขาตลอดซึ่งมันแบบปวดขามากอะ ปวดข้อเข่าลูกจะบ้าคือแบบไม่ไหวแล้ว
อืม เออ ทีนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP แมว EP นี้นะครับ ก็เรื่อง EP นี้เป็นเกี่ยวกับแมวนะครับ เกี่ยวกับการเอารถไฟเฮ้ยเอาแมวขึ้นรถไฟ
แมวขึ้นรถไฟ
เอาแมวขึ้นรถไฟแล้วสำหรับการพาแมวขึ้นรถไฟก็จะเป็นประมาณนี้โอเคเนาะ แล้วก็ EP ต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับอะไรก็เดี๋ยวติดตามกันตอนต่อไปนะครับผมโอเคเจอกันที่คลิปต่อไปบ๊ายบาย บาย